ว่าคนน่ะ
ถ่ายยังไปถ่ายเร็วๆทางเขาที่ก็เด็ดปิดไปเร็ว
ลงลงสีไหม <coughs> คลิปนี้ชื่อว่าน้องปายขาวแล้ว
ๆหลังจากที่
<laughs>
ติไปหลายวันก็พัฒนาขึ้นมา
อ่า
ทุกวันทุกวันนะฮะ
นี่
ไม่ได้หมานี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี จากกทมนะครับ
เบ ย
พวงมาลัยโดยอังเปาเย็บเหมือนเดิม
นี่ รีวิวร้านอั่งเปาด้วย นี่ครับพวงมาลัยร้านพี่อั่งเปาเย็บนะครับผมร้านพี่เปา ไม่มีหน้าร้านนะครับ
มีแต่หลังลาน
<laughs> มีแต่หลังร้าน
ไปลงเขาลงทางไหนนี่
<laughs> ได้มี
ลงทางนี้ก็ได้นะ
มันต้องลงทางนี้อื้อ
ก้มแม่พี่ก้มแม่หัวก้อนสีฟ้า ลงมาดิ
อ๋อเอื้อ หลังจากเราเตยลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปม้างสุดกันแล้ว สวัสดีครับ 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 กับพี่วัดนะครับ
ผอมมากขนาดขนาดองุ่นบอกว่าพี่ฟ้า ผอมมากเลยนะ บอกว่าฉันผอมไม่เจอกันห้าปีองุ่นทักว่าผอม
พี่วัดศิวดลนะครับผม
ส่วนล่ำอะไรกันล่ำอะไรเพียเสียง
ขออนุญาตนะครับ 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 เฮ้ย เอาไปใส่บนระบาด มาควันว่าเก็บไปถ่ายอยู่รถแล้วสิเก็บของไปถ่ายอยู่รถแล้วสิโอ้โทษนะครับแม่นะครับ นี่พี่อาจูหมานครับวันนี้
เอ๊ะก็เฝ้าไอ้หนูกำลังมีเงินแล้วแล้วแล้ว
ครับผมเราก็จะไปม้างชุดกันนะครับ เออ ลังสีมันคือม้างไว้เถอะ
ใครถ่ายคลิปอยู่หัน
ไปยัง
เออ สิมาถ่ายยังคลิป หัวเลยหลับไม่ได้เนี่ยขอเก็บของ
อ๋อคือโมโห ฮะ
เอ้ฝ้าไปนอน มานั่งก็อยากนอน
อยากนอนตัว
ไม่ได้ส่วนถ่ายคลิปอยู่ เออ
ผมว่าซื้อเซเว่นบ่มีเด้อ
อืม
เออ
แม่น
ขายเด้
มาย่ามมันนี่ก็บ่คืน
ใส่ว่าบ่ขึ้น
นอนบ่คืน
ฮะ
เวลาเลิกแล้วก็ฝ้าเก็บของไปนอนตัว มาถ่ายคลิปหยัง
เอาพิมพ์คือจมให้กูคือแม่กูเถอะ ฮะ
เงินแม่ก็ถือ
แม่เจ้าละ มือหนึง ย่าได้ข่อยอนาจารย์เจ้าเลยดิ
อนาจารย์ อนาจารย์อิหยัง
อนาจารย์นั่น เจ้านอน
ผู้ใดกินจ้า
ไปเบิ่งในเฟซเด้อ
เออกำลังกำลังสิเขาเบิ่งเห็นเขาเจ้าว่าอยู่
เออ
อืม
เขาเห็นตัวเบิดดอก
เขาเห็นทั่วประเทศแล้วล่ะ
แม่น สิลบก็บ่ทันแล้วล่ะบ่ต้องลบดอก
เออบ่ต้องลบดอกเอาไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวมันสิมีมือของไอ้อยู่ดอก
ข่อยว่าแล้ว
แค่นี้มันมันบ่เศร้าง่ายดอกพิมพ์
เจ้าอยู่ จะบ่ได้ดอกจะบ่มีทาง
แค่นี้มันต้องซ้ำละ พิมพ์เอ้ย
ต้องมาด้วยเงินค่าเสือ
ค่าเสียหยัง
นะ
ค่าเสียถามบ่กดแล้วเนาะถามหยังไอ้
เอาก็ซื้อให้แล้วเด้
มันเหลือพันหนึ่ง
โอ้สิมาพันหนึ่งอีหยัง ก็ตกลงกันแล้วเด้
ตกลงมา
กลับแล้วเหรอ
ตกลงเหลืออยู่พันหนึ่งตัวสองพัน
เอา คือสิขึ้นราคาไปแท้
ไปซื้อมาสี่
พันไปใส่จัง
มาก่อน
หูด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 
เอาหูดซีไปนะกี้
หูด
เออรอก่อนแป๊บนึง
โอ้ยประธานไปดอกปีมันถ่าย ถอดส่งไหมอยู่
หูดหูด
ยานมา
เอา
ที่หันไปอยู่เห็นดาบมันเลย เอ ไอ มันว่าบอกดาบดอกมันบอกแต่หำ
ขออนุญาตนะครับถอดชุดก่อนครับ
ปาดกดสีลังหิมะจะได้นับเงินเนาะร้องเบิ่ง
เออที่ละครับคนนี้
เพื่อได้ทิปไลฟ์
บ่บ่มามาหมอชิดอันเพื่อเชื่อว่าหันกับหมานเลย
หวังดอก
แม่นเพื่อว่าหันกับหมานเลย
โอ้ยเฝ้าใส่ส่งเขาก็ติได้หันกล้องไปหัน
ไอ้
มาอ้ายอ้ายอยู่หันนั่น
อ่ะฝากให้
แสดงว่าแสดงว่าหมออัน
เห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่น
เห็นไหม
เฝ้าใส่ส่งนั่น
อืมอืม
ยังนั่นน่ะสิเลียนนั่นน่ะ
หมอชิดเคยปากแตกเลย
อืม
เกี่ยวเด้อเก็บของ
อ๋อถอด ถอดเสื้อได้อยู่เหรอ ห้ามเห็นหัวนมไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ไม่ต้องเห็นไง ก็อย่าเห็นที่พูด
หัวอย่างอื่นได้ไหม
ฮะ
ก็งัดก็งัดออกมาเลยสิ
หัวหี
เว้ย
จากนี้เป็นเต็มปากเต็มคำดอก
อย่างเต็มปากเต็มคำ
เอ ไอ กันเลยสิบอกกู
โอ้ย
จำก็ได้ไม่ว่าอย่าง
เว้ยฟูกเกือบเมื่อยเกือบนิดเดียว
โฆษณาลงปู
พี่น้องก็เก็บของกันครับคลิปนี้ครับนี่บายบายบัดดีราตรีสวัสดิ์
ขอครับพี่น้องเก็บของ
แล้ว
มาทีสวัสดี
เราเป็นตะเหลี่ยงกับว่าต้องเหลี่ยงแล้วฟิล์ม
อืม เพื่อเจียถอด
มุกไม่ขำพาเพื่อนเครียด
เอามา เรียบร้อยครับ พูดไม่ใช่เปรียวกับมันมานี่ ไม่พ้นมัน ฮะ อ้าวถอดปะนี่ เอ้ย มันก่อหัวออกมานำ ฮะ
มีไงยังได้ออกจะรอดกันหรอ
เอา
ยาย
เอิ่นยายก็ได้ตัว
ยาย
ยาย
ให้ให้ฟิล์มอื่นผู้เดียวกับพ่อ
สิว สิว
ยายจะเป็นตุ๊ดบอก
ยากอีเกย์
ยายจะเป็นเกตียาย
อีกระตุ๊ด
ไม่ใช่ร่อเรน
อันนี้บอกเราเล่น
ร่อเรน
นอกกระตูด
ขอเวลาอีกหนึ่งนาทีเพื่อเคลียร์พื้นที่หน่อย
ตอนนี้คันตาแห้งอ่ะมันแบบมันเหงื่อไหลอะไรมันอะไรแบบ แสบตา ห่อนคิดถึงอีสานบ้านเราบ้านเราคงจะหนาวติดลบแล้วตอนนี้เนาะ
ไม่หนาวหรอก
แต่ว่าแถวบ้านแพงยังห่อนดึงๆอยู่
นครพนมยังไม่หนาวเลย
อืม บ้านแพงก็ยังร้อนอยู่เลย
บ้านแพนติดลบนะเมื่อเช้าอ่ะ
แม่นบอก
ยอดเงินกูในบัญชีอ่ะติดลบเมื่อเช้า
เอา ตาม นักโกฟิล์มอีก
จังจังเออ จังอันนี้เป่ากันเลยเอาเขา
ไอ้
จังนี่
ฮะ
พี่จะสั่งบอก
นี่นี่ เป่าเก็บหันจะเป่าเล่นมุก
บ่บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นฟิล์มบ่เล่นบ่เล่นเศร้าเล่นแล้ว
เจ้าหน้าฟ้าพี่คลิปไอ้ฟิล์มอ้วน
ใจเย็น
เอา เป่าอันนี้ก่อนว้าเฮีย เนี่ย
ให้มันครบแปดนาทีก่อน
แต่เจ้าว่าซบมีคลิปนี้ไปไปที่เบ้าอยู่เนี่ย
แต่ว่าเปิดเบิ่งก่อน
นี่มันสิครบแปดแล้วนี่อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีงามๆครับเออ
จะจัดมาอีก